มีวิธีฟื้นฟูผมแห้งเสียแบบง่ายๆนี่นะ โชคดีที่มีครีมบำรุงผมแพนทีน ช่วยฟื้นฟูผมเสียนาน สาม เดือนให้เงางามหลังสระแค่ สาม ครั้ง ครีมบำรุงผมก็พอแล้ว
เผยสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
ผมคุณจะเป็นยังไงคะ ถ้าต้องมัดไว้อย่างนี้ คงทิ้งรอยมัดไว้ไม่น่าดูเลย แต่คงไม่ใช่กับนุ่นค่ะ เพราะมีแพนทีน Smooth and Silky สูตรโปรวิตามินบำรุงล้ำลึก ให้ผมเรียบสวยเส้นต่อเส้น แม้จะมัดม้วนรัด นุ่นก็ยังมั่นใจ ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
เชื่อในตัวคุณ เผยสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน
หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะคะ สำหรับไก่เรื่องจริงต้องพิสูจน์ได้ค่ะ อย่างแพนทีน Hair Fall Control ที่ช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงเนื่องจากผมเสียได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใน สอง เดือน นี่สิ เรื่องจริง
เชื่อในตัวคุณ แพนทีน
เมื่อฉันเผยสิ่งดีๆในตัว ฉันซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้ ไม่ใช่แค่ช้อปปิ้ง
ฉันจุดเสน่ห์ในตัวเองได้ทุกที่ ไม่ใช่แค่ในครัว
ฉันมองเห็นสายรุ้ง ไม่ใช่แค่สายฝน แพนทีนโฉมใหม่ล่าสุด ให้ผมดูสุขภาพดี เผยสิ่งดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในคุณ แพนทีน